สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่กับคลิปหรือให้รู้นะครับหรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษาสำหรับเหยื่อปลอมยอดฮิตในประเทศไทยอย่างกบยางนั่นเองนะครับวันนี้เราอยู่กันกับโครงการดีๆนะครับสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาเกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มช่องทางทางการตลาดให้กับนานานักตกปลาที่มี product เป็นของตัวเองนะครับและอยากเพิ่มช่องทางทางการตลาดติดต่อมาหาน้าหนวดได้เลยนะครับรีวิวให้ฟรีครับวันนี้เราอยู่กันกับเจ้า EAGLE ถังซิ่งนะครับโดยน้องหมวยนะครับทีมงานบังลีฟถังซิ่งนั่นเองนะก่อนอื่นเดี๋ยวน้าหนวดพามาชมแพ็กเกจก่อนนะครับออกแบบมาได้ดูแบบว่าสไตล์อเมริกันมากเลยนะครับก็สไตล์ Eagle นั่นเองหรือว่านกอินทรีนั่นเองนะครับด้านบนก็เขียนว่าถังซิ่งน้องหมวยนั่นเองนะ by บังลีฟถังซิ่งนะถังใส่ปลาซิ่งนะครับก็คือหนึ่งในทีมงานของอาจารย์บังลีฟถังใส่ปลาซิ่งนั่นเองนะครับสำหรับน้องหมวยนะอ่ะชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า EAGLE นะอ่า EAGLE มันก็คือนกอินทรีนั่นเองนะครับสเปคบนแพ็กเกจเนี่ยบอกมาด้วยนะครับใช้เบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ ของ เอส เอ็น เอส สีไทเทเนียมนะครับแล้วก็น้ำหนักเนี่ยเจ็ดกรัมนะครับส่วนขนาดเนี่ยอยู่ที่ สามจุดแปด เซนติเมตรนะครับรายละเอียดการติดต่อก็ชัดเจนแล้วนะครับทั้ง Facebook TikTok แล้วก็เบอร์โทรนะครับแต่ว่าน้าหนวดขอ ขอให้ปรับปรุงนิดนึงนะครับเพราะว่าด้วยตัวหนังสือเนี่ยนะครับที่ลงไปบนตัวแพ็กเกจเนี่ยนะครับ ยอมรับนะว่ามันสวยนะครับแต่การสื่อสารมันอาจจะอ่านยากนิดนึงนะครับโดยเฉพาะตัวเลขเนี่ยดูดิงงมากเลยนะครับแล้วก็รายละเอียดอาจจะอาจอาอาจจะอ่านยากนิดนึงนะครับถ้าอาจารย์บังลีฟฟังอยู่ก็อาจจะขออนุญาตนะครับช่วยแก้ไขตรงนี้ให้นิดนึงนะครับเพื่อที่จะสื่อสารนะครับกับผู้บริโภคได้เข้าใจมากขึ้นนั่นเองนะครับนะเพราะว่ารายละเอียดตรงนี้มันสำคัญมากในเรื่องของช่องทางการติดต่อนั่นแหละนะครับเริ่มต้นนะครับเรามาดูสรีระของเจ้า EAGLE กันนะครับ by น้องหมวยถังซิ่งนั่นเองตัวนี้พื้นฐานนะครับออกแบบด้วยพื้นฐานทรงหยดน้ำนะครับแล้วก็แกะสลักลายเนี่ยเป็นสไตล์ monster นะครับแล้วก็จินตนาการให้เป็นนกอินทรีนั่นเองนะครับต้องบอกว่าลวดลายเยอะนะลวดลายเยอะแล้วก็การลงสีเนี่ยพิถีพิถันเลยแหละนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนนะเบื้องต้นเลยตัวนี้มีการอัปเกรดอยู่ณเวลานี้นะครับให้เป็นเจ้า EAGLE เวอร์ชันใหม่นะครับที่เป็น EAGLE มากกว่าเดิมนะครับฉะนั้นตัวที่น้าหนวดถืออยู่เนี่ยอาจจะเป็น Limited ตัวท้ายๆแล้วนะครับสำหรับ EAGLE เวอร์ชันแรกนะครับอ่านะต้องบอกเลยว่าอาจจะเป็น Limited แล้วนั่นเองนะครับอ่ะตัวนี้นะครับอย่างที่บอกรายละเอียดเยอะมากแล้วก็มีความเป็นเอกลักษณ์ได้ชัดเจนนะครับ ต้องชมเลยนะครับการลงสีของทีมงานเนี่ยโอ้โหถ้าเป็นน้าหนวดเนี่ยอย่างที่บอกนะตาเหลือกไปแล้วนะครับอ่ะด้านใต้ท้องนะครับมีสลักว่า เอ็ม เจ นะครับนั่นก็คือชื่อและนามสกุลของอาจารย์บังลีฟนั่นเองนะครับก็เป็นชื่อย่อนะครับอ่า เอ็ม เจ นะแล้วก็ด้านหน้านะครับเป็นลักษณะของจุดการปากฉีกที่ค่อนข้างหนาเลยนะครับแล้วก็การประกอบชุดเบ็ดเนี่ยนะครับก็ทำออกมาได้ดีแต่เหมือนว่านะครับน้าหนวดมาสังเกตเห็นไหมครับว่าด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยมันมีความไม่สมมาตรกันอยู่นะครับก็ไม่แปลกนะครับที่อาจารย์บังลีฟได้เร่งทำการอัปเกรดนะครับหรือว่าเร่งทำการปรับปรุงนะครับเวอร์ชั่นใหม่ออกมานั่นเองนะครับเบื้องต้นน้าหนวดได้มีการพูดคุยกับอาจารย์บังลีฟแล้วก็ตรงจุดเนี้ยก็นะครับอาจารย์บังลีฟบอกว่าเป็นผลด้วยนะครับที่ต้องรีบปรับปรุงนะครับเพราะว่าด้านซ้ายกับด้านขวาเห็นไหมครับในเรื่องขององศาการเก็บชุดเบ็ดเนี่ยมันไม่สมมาตรกันอยู่นะครับแต่พื้นฐานออกมาสวยมากนะครับต้องบอกก่อนว่ารายละเอียดเนี่ยสวยมากๆแล้วนะครับแต่น้าหนวดแอบเห็นแล้วนะครับ Eagle เวอร์ชันใหม่แม่งสุดแจ่มแจ่มกว่าตัวนี้อีกนะครับอ่ะนั่นก็เป็นสรีระภายนอกนะครับของเจ้า Eagle ที่น้าหนวดพาสำรวจโดยรอบกันนะครับการประกอบชุดเบ็ดนะครับลืมบอกไปนะครับเบื้องต้นนะครับทดสอบทางกายภาพนะครับในเรื่องของกาดกันสวะยังต้องมีการปรับปรุงแน่นอนมันจึงนำไปสู่เจ้า Eagle เวอร์ชันใหม่นั่นเองนะครับโดยสเปคเบื้องต้นของเจ้า Eagle เนี่ยที่เป็นสเปคกระดาษเนี่ยนะครับโดยรวมว่าไว้นะครับบอกว่าขนาด สามจุดแปด เซนติเมตรนะครับน้ำหนักเนี่ยเซตมาเจ็ดกรัมนะครับแล้วก็เลือกใช้นะครับชุดเบ็ด เอส เอ็น เอส เบอร์ หนึ่ง โอ นะครับสีไทเทเนียมนะครับนี่ส่วนด้านหน้านี่ใช้ลูกหมุนเบอร์สี่นะครับเดี๋ยวจะไปแยกแยะรายละเอียดตอน ชุดห้องเครื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับชุดท้ายเลือกใช้ลวดสแตนเลสนะครับต่อด้วยลูกหมุนเบอร์หกนะครับ split ring แล้วก็ใบ spin ทรงเจ๋งๆเลยดูนะครับใบ spin ทรงเจ๋งมากนะครับมีใบอะไรนะไวกิ้งเนาะเออนักรบไวกิ้งนะแล้วก็ใบเป็นทรงโล่นะครับดัดด้วยนะครับตีน้ำสร้างฟองน่าจะแจ่มมากเลยนะเซตนี้นะอ่ะนั่นก็เป็นชุดองค์ประกอบและรายละเอียดสเปคกระดาษนั่นเองนะครับต่อไปเดี๋ยวเรามาทดสอบนะครับกับสเปคที่ว่าไว้เกี่ยวกับเรื่องของน้ำหนักนะครับเจ้า Eagle ตัวนี้นะครับอ่ะไปดูกันนะครับตามสเปคเนี่ยเซตไว้อยู่ที่เจ็ดกรัมนะครับน้าหนวดชั่งให้ดูนะครับเป็นไปตามสเปคหรือเปล่านะครับตัวนี้นะครับชั่งได้ เจ็ดจุดสามห้า กรัมนะครับถือว่าอยู่ในสเปคนะครับติดไปทางบวกนิดนึงไม่เป็นไรนะครับตีไกลแน่นอนนะครับเจ็ดกรัมนะครับก็น่าจะเป็นองค์ประกอบนะครับน้ำหนักที่เหมาะสมสำหรับกบยางไซส์ประมาณ สามจุดแปด เซนติเมตรเนี่ยนะหนวดจากที่ได้รีวิวมาเนี่ยก็เลือกใช้น้ำหนักเจ็ดกรัมนี่แหละครับเป็นน้ำหนักที่เหมาะสมนะครับโอเคครับเรามาต่อกันที่การทดสอบการลอยน้ำกันนะครับตัวนี้นะถ้าน้ำหนักขนาดนี้นะครับแล้ว body พลิ้วๆแบบนี้นะหนวดว่าน่าจะมีจมนะครับแต่ว่าเป็นการจม balance แล้วก็อาจจะจมไม่เร็วด้วยนะครับอ้าวลองไปดูกันนะครับนี่เป็นยังไง อ่านะมันจมช้านะครับแล้วก็พอจมลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นการจมแบบ balance นั่นเองคือ body ทั้งหมดเนี่ยมันจะลอยอยู่ในน้ำนะครับแต่ว่าตัวใบ spin เนี่ยจะแตะพื้นนั่นเองนะครับอันนี้เขาเรียกว่าจมแบบ balance นะครับโอเคครับวัยรุ่นผ่านการทดสอบทางด้านการชั่งน้ำหนักไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็ทดสอบทางด้านการลอยน้ำก็เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปลื้อกันนะครับนี่ดึงออกมาเลยยังเปียกอยู่เลยชุดห้องเครื่องนะครับอ่ะชุดห้องเครื่องเดี๋ยวเราจะเอามาชั่งน้ำหนักแยกกันนั่นเองนะครับว่าแต่ละส่วนของเจ้า Eagle เนี่ยนะครับมีน้ำหนักเท่าไหร่โดย body เนี่ยครับลงไปก่อนเลยนะครับน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าห้า กรัมโดยประมาณนะครับส่วนชุดห้องเครื่องนะครับนี่นะครับชุดห้องเครื่องสวยๆแบบนี้นะครับลงไปเลยนะครับน้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดสองเก้า กรัมนั่นเองนั่นก็เป็นน้ำหนักของชุดห้องเครื่องและ body ของเจ้า Eagle นะครับที่น้าหนวดได้ทำการชั่งแยกให้ชมกันนะครับว่าแต่ละส่วนมีน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่ครับต่อไปมาถึงขั้นตอนการเช็คขนาดนะครับสรีระนะครับว่ามีความยาวความสูงความกว้างเท่าไหร่นะครับตัวนี้นะครับสเปคกระดาษแจ้งไว้ สามจุดแปด เซนติเมตรตรงนะครับเพราะว่าใช้วิธีการวัดขนาดหลังจากชุบแล้วนั่นเองนะครับ สามจุดแปด เซนติเมตร ส่วนความกว้างนะครับน้าหนวดประมาณการให้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรนะครับและความสูงของ body นะครับก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตรเช่นกันฉะนั้นด้านท้ายนะครับของเจ้า Eagle เนี่ยเราจะสังเกตได้ว่ามันจะออกแนวกลมๆนี่แบบนี้เลยนะครับนี่แหละนะครับเป็นขนาดต่างๆของเจ้า Eagle นะครับในเรื่องของตัว body นะครับหรือว่าสรีระของ body นั่นเองครับขั้นตอนต่อไปนะครับเรามาดูรายละเอียดของชุดห้องเครื่องกันนิดนึงนะครับเบื้องต้นนะครับในการประกอบเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ว่าอาอาจจะมีจุดตินิดนึงนะครับเห็นไหมครับเรื่องของงานประกอบนะครับมันมีตัวลวดสแตนเลสนะครับที่ยังโผล่มาอยู่นอกเหนือในจุดของที่ท่อหดหุ้มไว้นะครับโดยการหุ้มท่อหดเนี่ยหลังจากหุ้มแล้วเนี่ยจะมีการบีบนะครับบีบตัวตะกั่วให้มันแบนเพื่อเพิ่มองศาในการวัดเบ็ดนั่นเองนะครับตรงนี้นะครับแต่ว่ามั่นใจว่าอาจารย์บังลีฟน่าจะมีการพัฒนาและปรับปรุงชุดประกอบชุดเบ็ดแล้วแหละนะครับก็พยายามตัดนะครับตัวท่อหดให้มันยาวกว่าเดิมนิดนึงเพื่อให้มันหุ้มนะครับชิ้นส่วนทั้งหมดให้มันเข้าไปข้างในเพื่อไม่ให้เกิดปัญหากับตัว body หรือว่าเกิดปัญหากับการใช้งานนั่นเองนะครับอันนี้มันคมด้วยนะครับเนี่ยตรงปลายของอ่าลวดสแตนเลสตัวนี้แหละนะครับอ่ะชุดห้องเครื่องนะครับด้านหน้าก็จะเป็นลูกหมุนเบอร์สี่นะครับคล้องด้วยเบ็ดเบอร์ หนึ่ง โอ นะครับสีไทเทเนียมของ เอส เอ็น เอส นะครับและชุดเครื่องในก็จะเป็นลวดสแตนเลสพันนะครับที่ก้านเบ็ดและหุ้มด้วยท่อหดนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ทำการบีบด้วย ครีมนะครับเนี่ยเราจะเห็นร่องรอยการครีมบีบอยู่นะครับ นั่นก็เพื่อเพิ่มระยะการ set hook ให้กับตัว ชิ้นงานนั่นเองเวลาปลากัดนะครับตัวนี้นะครับใช้ตะกั่วไม่ใช่สิใช้ลวดสแตนเลสขนาดใหญ่มากนะครับเป็นชุดท้ายเดี๋ยวน้าหนวดวัดขนาดให้ดูนะครับแล้วก็ชุดท้ายเนี่ยใช้ลูกหมุนเบอร์หกนะครับใช้ลูกหมุนเบอร์เล็กลงมานะครับต่อด้วย split ring นะครับและตัวใบ spin นะครับคู่นะครับนี่เป็นเอกลักษณ์และเท่มากนะครับเป็นนักรบไวกิ้งนะครับนี่รวมถึงมีโล่ด้วยนะครับชุดนี้น่าจะดังลั่นดีเหมือนกันนะมีการดัดใบเพื่อเป็นใบเคาะด้วยนะครับอ่ะนะครับนั้นหนวดสังเกตเห็นนะครับนี่องศาเบ็ดนะครับมีการถูกดัดนะครับถ้านั้นหนวดคาดการไม่ผิดนะมีการถูกดัดให้ปักลงมา ปักลงมาด้านล่างนะครับเพราะว่า นั่นก็อาจจะเป็นจุดประสงค์ในเรื่องของการประกอบชุดเบ็ดเข้ากับตัว body นะครับให้ให้มันเข้าชุดกับตัว body ได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับแต่ก็ เดี๋ยวรอดูเวอร์ชั่นใหม่นะครับว่ามีการปรับปรุงแบบไหนบ้างนะครับว่าการดัดองศาเบ็ดมีอีกหรือเปล่านั่นเองนะครับแต่เบื้องต้นนะครับสำหรับชุดเบ็ดนะมีจุดติหนึ่งจุดก็คือในเรื่องของการหุ้มท่อหดนั่นเองนะครับเพื่อเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ยังอาจจะต้องไปปรับปรุงหรือเช็ค คิว ซี อีกนิดนึงนะครับเพราะว่าค่อนข้างจะ ไม่ปลอดภัยสำหรับการใช้งานนะครับเนี่ยนะครับการใช้อุปกรณ์นะครับเพราะว่ามันอาจจะส่งผลเสียกับตัว body ได้นะครับนี่ขนาดเล็บนั้นหนวดมันยังจิกเลยนะครับอ่ะแต่คาดการณ์ว่าปัจจุบันน่าจะมีการพัฒนาไปแล้วแหละนะครับนี่นี่ก็เป็นองค์ประกอบต่างๆนะครับของชุดห้องเครื่องนั่นเองนะครับนั่นก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลนะครับรายละเอียดที่น้าหนวดนำมารื้อให้ชมกันนะครับของเจ้า EAGLE ถังซิ่ง by น้องหมวยนั่นเองนะครับต้องบอกก่อนนะปัจจุบันเนี่ยน่าจะเป็นงาน limited แล้วแหละเพราะว่ามีงานปรับปรุงนะครับปรับปรุงชุดใหญ่เลยน่าจะปรับปรุงโมนด้วยเท่าที่น้าหนวดได้เห็นนะครับมันเป็น EAGLE เวอร์ชันใหม่แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าสมบูรณ์เมื่อไหร่น้าหนวดจะขออาจารย์บังลีฟเพื่อมาทำรีวิวเป็นวิทยาทานกันอีกสักหนึ่งรายการนั่นเองนะครับอ่ะ เอฟ ซี คนไหนของ เอฟ ซี ถังซิ่งนะครับที่ได้เคยใช้แล้วเจ้า EAGLE เวอร์ชันแรกเนี่ยนะครับลองบอกน้าหนวดนิดนึงนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับแชร์ประสบการณ์กันนิดนึงนะครับแล้วก็ท่านไหนที่ยังไม่เคยใช้นะครับปัจจุบันงาน limited แบบนี้น่าจะยังพอมีอยู่บ้างนะครับแต่หลังจากนี้น่าจะยกเลิกการผลิตแล้วแหละนะครับลองไปหาเก็บไว้นะครับอาจจะเป็นของหายากแล้วก็ เป็นไปได้นะเออก็เป็นไปได้ <laughs> นะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับน้าหนวดและทีมงานด้วยแล้วกันนะครับฝากกดติดตามเยอะๆหน่อยนะช่วงนี้ YouTube ไม่รู้ปรับเปลี่ยนอะไรนะครับการมองเห็นแม่งน้อยชิบหายเลยนะครับอ่ะโอเคนะครับเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับรายละเอียดของเจ้า EAGLE ในวันนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้น้าหนวดลาไปก่อนบ๊ายบายปุ๊ดปุ๊ด